FortKnox แค่ได้ยินชื่อนี้ก็นึกถึงห้องนิรภัยที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความมั่นคงของอเมริกา แต่ลึกลงไปใต้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งเนี่ย มันมีคำถามหนึ่งที่ถูกถามซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตลอด ว่าทองคำทั้งหมดน่ะยังอยู่ที่นั่นจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งคำถามนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ แต่พอมาถึงช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง มันกลับถูกจุดประเด็นขึ้นมาอีกครั้งโดยคนดังระดับโลกเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงและทำไมจนถึงตอนนี้ ทุกอย่างยังดูเงียบๆอยู่ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากตรงนี้เลย ต้นปี 2025 ที่ผ่านมาคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ คำถามนี้เนี่ยถูกหยิบขึ้นมาพูดอีกครั้งโดยคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อีลอนมัสก์ พอเป็นคนระดับนี้พูดปุ๊บ โอ้โห มันเหมือนกับการโยนไม้ขีดไฟลงกองฟางเลยครับ ประเด็นที่เคยถกเถียงกันมานานหลายสิบปี มันลุกพรึบขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็สร้างแรงกดดันมหาศาลจากสังคม ให้รัฐบาลสหรัฐต้องออกมาตอบคำถามนี้ให้ได้
แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น นี่แหละครับ ตัวเลขนี้คือคำตอบ มูลค่ากว่า750,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าประเมินของทองคำกว่า 147 ล้านออนซ์ที่สหรัฐถือเอาไว้ คือมันไม่ใช่แค่โลหะสีเหลืองๆที่เก็บไว้เฉยๆนะครับ แต่มันคือเหมือนกับเสาหลักที่ค้ำความเชื่อมั่นของเงินดอลลาร์ไว้ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจของทั้งโลกได้เลย
พอเสียงเรียกร้องจากประชาชนมันดังกระหึ่มขนาดนี้ ในที่สุดมันก็เริ่มเห็นผลครับ เกิดการเคลื่อนไหวที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในสภาคองเกรส นี่คือจุดเปลี่ยนที่พยายามจะยกระดับจากแค่คำถาม ให้กลายเป็นการออกกฎหมายเพื่อบังคับให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง
และนี่คือพระเอกของงานนี้เลยครับ ร่างกฎหมายว่าด้วยความโปร่งใสของทองคำสำรองปี 2025 หรือ Gold Reserve Transparency Act of 2025 ที่เสนอโดยสส ThomasMassie คนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องการผลักดันความโปร่งใสของรัฐบาลอยู่แล้ว กฎหมายฉบับนี้เลยถูกมองว่าน่าจะเป็นทางออกเดียวที่จะเคลียร์ทุกข้อสงสัยที่เกิดขึ้นได้ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากคือ ต้องตรวจสอบโดยองค์กรอิสระจากภายนอกเท่านั้น
คือในร่างกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้แค่บอกว่า ขอนับทองหน่อยนะครับ แต่มันมีรายละเอียดที่ลึกกว่านั้นเยอะเลย อย่างแรกเลยก็คือต้องตรวจสอบทองคำทุกแท่งโดยองค์กรอิสระให้เสร็จภายใน 9 เดือน อย่างที่ 2 อันนี้น่าสนใจมาก คือให้ไปรื้อดูธุรกรรมย้อนหลังทั้งหมด 50 ปีเลย ว่าเคยเอาทองไปทำอะไรบ้าง ขายให้เช่า หรือแลกเปลี่ยนอะไรกับใครไปบ้าง และอย่างสุดท้ายคือการกำหนดให้มีการตรวจสอบใหญ่แบบนี้ทุกๆ 5 ปีไปเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการตรวจสอบที่ครอบคลุมของจริง
มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด แล้วตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วคำตอบแบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือ ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมครับ ห้องนิรภัยยังคงปิดสนิทเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูไทม์ไลน์นี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับ จากตอนแรกที่กระแสมาแรงมากในช่วงต้นปี พอเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายในเดือนมิถุนายน ทุกอย่างก็เริ่มช้าลง ช้าลง จนกระทั่งมาถึงเดือนตุลาคม ก็คือมาติดเหง็กอยู่ที่คณะกรรมาธิการบริการทางการเงิน ซึ่งหมายความว่าร่างกฎหมายยังไม่ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาเพื่อโหวตในสภาเลยด้วยซ้ำ เรียกว่าทุกอย่างหยุดนิ่งสนิทครับ ในขณะที่ข้างนอกเรียกร้องกันโครมๆเนี่ย และท่าทีอย่างเป็นทางการของรัฐบาลล่ะ เขาก็ยังยืนยันคำเดิมครับ กระทรวงการคลังบอกว่าระบบตรวจสอบภายในของเขาเนี่ยดีพอแล้ว เชื่อถือได้ และทองก็อยู่ครบถ้วนดีทุกประการ ซึ่งก็เป็นคำตอบที่สวนทางกับสิ่งที่ประชาชนอยากได้ยินโดยสิ้นเชิงเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงแก่นของปัญหากันจริง ๆ ดีกว่าว่าทำไมแค่การเข้าไปนับทองมันถึงเป็นเรื่องยากเย็นขนาดนี้ทำไมมันถึงยังไม่เกิดขึ้นสักที บอกเลยว่ามันมีเหตุผลที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดซ่อนอยู่ครับ นี่คือ 5 อุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ทุกอย่างมันไปต่อไม่ได้ครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ อย่าลืมว่า FortKnox เป็นฐานทัพทหารนะครับ การจะให้คนนอกเข้าออกเป็นว่าเล่นมันก็เสี่ยงเกินไปครับ ข้อ 2 คือต้นทุนและความซับซ้อน ลองนึกภาพการต้องขนย้ายแล้วก็นั่งนับทองทีละแท่งๆเป็นล้านๆแท่งดูสิครับ มันเป็นโปรเจกต์ที่มหาศาลทั้งเรื่องเงินและเวลาเลย ข้อ 3 ตรงไปตรงมาเลยคือ ยังไม่มีกฎหมายบังคับ ตราบใดที่ร่างกฎหมายยังไม่ผ่านก็ไม่มีใครไปสั่งกระทรวงการคลังได้ ข้อ 4 อันนี้น่าจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุด ผลกระทบทางการเมือง คือลองคิดเล่นๆว่าถ้าเปิดประตูออกมาแล้วทองหายไปแม้แต่แท่งเดียว จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ความโกลาหล ความไม่เชื่อมั่นในระบบการเงินของสหรัฐมาเต็มแน่นอนครับ และข้อสุดท้าย รัฐบาลก็ยังยืนกรานว่าระบบภายในของเขานั้นดีพอแล้ว ไม่เห็นจะต้องให้คนนอกมาตรวจเลย ทีนี้เราลองมองไปข้างหน้ากันบ้าง สมมติว่าวันหนึ่งการตรวจสอบนี้มันเกิดขึ้นจริง โลกเราจะต้องเจอกับอะไร ไม่ว่าจะเจอทองครบหรือไม่ครบ ผลลัพธ์ของมันจะส่งผลสะเทือนครั้งใหญ่ต่อเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนครับ เพราะนี่คือการเดิมพันที่สูงมากจริงๆ ภาพนี้มันเหมือนทางแยกสองทางที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ ถ้าเปิดมาแล้วทองอยู่ครบ โอ้โห มันจะเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ครั้งประวัติศาสตร์เลย ทฤษฎีสมคบคิดอะไรต่างๆ ก็จะหายไปหมด แต่ในทางกลับกัน ถ้าเปิดมาแล้วเจอว่าทองไม่ครบ หรือไม่อะไรผิดปกติแม้แต่นิดเดียว มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตความเชื่อมั่นทางการเงินครั้งใหญ่ของโลกเลยก็ได้นะครับ นักลงทุนอาจจะพากันเทขายดอลลาร์แล้ววิ่งไปหาสินทรัพย์อื่น นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงละเอียดอ่อนมาก และไม่มีใครอยากจะเสี่ยงเปิดกล่องแพนโดราใบนี้ แล้วสรุปว่าเราจะได้เห็นการตรวจสอบเมื่อไหร่กันแน่ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ร่างกฎหมายฉบับนั้นฉบับเดียวเลยครับ ถ้ามันสามารถผ่านด่านคณะกรรมาธิการออกมาได้ การตรวจสอบก็จะเริ่มขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ด้วยความที่มันเป็นงานช้างขนาดนี้ เขาประเมินกันว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ 18 เดือน นั่นก็แปลว่าต่อให้กฎหมายผ่านพรุ่งนี้เลยนะ เร็วที่สุดที่เราจะได้เห็นรายงานฉบับสมบูรณ์ก็คือราวๆปี 2027 โน่นเลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดกันนะครับว่า จริง ๆ แล้วหัวใจของระบบการเงินทั้งหมด มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวทองคำจริง ๆ ที่เราจับต้องได้ก็ได้ แต่อาจจะอยู่ที่ความเชื่อมั่นของพวกเราทุกคนว่าระบบมันยังคงแข็งแรงดีอยู่ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า ระหว่างทองคำจริง ๆ ในห้องนิรภัย กับความเชื่อที่หนักแน่นว่าทองคำมันยังคงอยู่ที่นั่น อะไรกันแน่ที่มีค่ามากกว่ากัน
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกบิตคอยน์คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี